สวัสดีค่ะทุกคนนิ่มนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรอีกไหม เพราะว่าจากที่ผ่านมาก็คือ ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรนะทุกคน โอเค ไปกันค่ะ ไปเดินกันเลย อันนี้พรมทองเปิดใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามซอย1หรือ2อะไม่แน่ใจ อันนี้คือยาบิสนะคะ เอ้ยซอย2ทุกคน
ฮะ
เราเข้าไปดูไหม
ไปดูเลย
อันนี้คือร้านแดดดี้นะคะ แบบมีแต่ของน่ารักสติกเกอร์ นี่พวงห้อยกุญแจเกอร์คือน่ารักมาก ส่วนมากก็จะเป็นสติกเกอร์ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักอะขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะทุกคน ได้ไหม ตรงชมพูตรงนี้นะเฮ้ยร้านนี้ก็น่ารัก ชื่อว่านายที่เดี๋ยวเราเข้าไปดู Pop Mart กันนะทุกคนนี่ฮะ ฉันน่ะเท่าถนัดฝั่งขวาแกค่ะ ห้ามอยู่ฝั่งซ้าย คือ Pop Mart น่ารักมากทุกคน เปิดใหม่น่าจะปีนี้แหละ ขอถ่ายกับตัวนี้ได้ไหม
ได้
เข้ามาถ่ายใน Pop Mart นะคะ อุ้ยน่ารักมาก เท่าไหร่อ่ะ ยังมีอยู่นะทุกคนนี่มอลลี่ 430 บาท คือเมื่อกี้ถามเขาแล้วนะคะว่าขอถ่ายวิดีโอเขาให้ถ่ายได้นะทุกคน คือจะบอกว่านี่ไม่ได้อัปเดตว่าตอนเนี้ยอะไรใหม่นะทุกคน นี่แหละเฮ้ยนี่น่ารักมากเฮ้ย
ใช่อันนี้ หนึ่งครับ
เท่าไหร่
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ secret
380 เองมากันที่ชั้น2นะคะทุกคน คนโล่งเลยอุ้ยน่ารักมากอะหน้าตาเหมือนใบมาก <laughs> มีแต่แบบตัวน่ารักทั้งนั้นเลย คือแบบไม่ได้อัปเดตนานนะเนาะที่ Twinkle Twinkle นะคะ
แนวเนี่ย เนี่ย
หน้าดำด้วยอ่ะ เนี่ยอันนี้น่ารัก
เอ้ยแต่เนี่ยเออ
นะ
เออ
เราไม่มีที่ตั้งสวยๆอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไว้มีบ้านสวยๆเราค่อยซื้อกันนะ
บ้า
จริงจริง
ซื้อก่อนเดี๋ยวเราค่อยมีบ้าง
จริงเหรอ
อืม
คืออยากได้ไปหมดทุกคนถ้าใครมาก็คือแบบ ตื่นตาตื่นใจฮะ
ขี่แกะเนี่ย
เออ โอ้ยอยากได้อ่ะ แต่แบบพอถ้าเราแบบไม่มีที่ตั้งให้น้องสวยๆเราจะไม่ได้ดูน้องไงเราก็ต้องซื้อที่มันเป็นแบบพวงกุญแจห้อยกระเป๋าไปก่อน
เอาใส่โค้งก็
เอาละทุกคน คือเราเป็นสาวกทวิงเกิลนะคะเป็นแบบการ์ตูนในฝันของนิ่มเอง
อันนี้กองใหญ่
เฮ้ยอันนี้แก้วเหรอ
นี่กองใหญ่ทำ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อากาศทุกคน คือนิ่มว่าเดี๋ยวนี้แบรนด์เสื้อผ้าไทยอ่ะแบบ มาเปิดร้านที่สยามสแควร์กันแบบเยอะมาก อ๋ออันนี้เกตเตี๋ยวไง ส่วนมากแบบคนที่มาเดินก็ช้อปปิ้งกินข้าวแต่ว่าเรากินข้าวมาแล้วทุกคนก็ไม่รู้จะทำอะไรมาให้ดูบรรยากาศละกันนะมาอัปเดตเอ้ยวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะคะทุกคนคนก็จะเยอะนิดนึง อันนี้เขาชิมเหรอ หรือว่าเขาขายไปลงทะเบียนรับลิฟต์ฟรีกันค่ะทุกคน
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราขอเข้ามาที่เซ็นเตอร์พอยต์ก่อนนะคะเพราะว่ามันร้อนอันนี้เขาจะมีแบบ ขายบูธเสื้อผ้าฮะ ไหน
ไม่เหรอ
นี่ มาดูกันว่าเราจะเจอดาราหรือว่าอินฟูไหม <laughs> คือปกติมาเดินก็จะชอบเจออินฟูแบบแถว สยามสแควร์นะคะถนนตรงที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้แหละทุกคนเพราะว่าเขาจะชอบมาทำแบบคอนเทนต์ลง TikTok อะไรกัน
หมดยัง
อันนั้นก็จะเป็นยูสุฮันนี่อันนี้ก็จะเป็นบิวเทียม อันนี้ก็เข้ามาทางนี้ คาโมไหม ไปข้างในนี้
ฮะ
ไปข้างใน
ทางนี้เหรอ
น่ารักมาก หมีเนยน่ารักมาก What? <laughs> ไปกันค่ะ คือ ถ่ายคลิปที่สยามสแควร์อันนี้ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าการที่ถือกล้องอ่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยอ่ะ เพราะว่าทุกคนอ่ะ ก็เหมือนจะถือกล้องแบบมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย กันหมด จะพาไปดูร้านไหนอีกทุกคน นี่เผื่อใครแบบไม่ได้อยู่กรุงเทพคิดถึงสยามก็มาเดินให้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คนคึกคักประมาณนี้แหละ แต่นี่ว่าคึกคักประมาณนี้แบบตลอด ที่มาเดิน หรือว่าเมื่อก่อนอาจจะคึกคักกว่านี้เปล่า นี่ขนาดวันเสาร์คนเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะแบบเบียด เดี๋ยวนิ่มจะเข้าไป ทำธุระที่แมทบ็อกแป๊บหนึ่งนะทุกคน เสร็จธุระแล้ว อ่ะ ถือโทรศัพท์ อุ้ย เห็นเขามาทำคอนเทนต์สัมภาษณ์แล้วทุกคน วันนี้ก็เดินเที่ยวสยามก็ประมาณนี้นะคะ มาให้ชมกันทุกคน เฮ้ย แต่ว่าเหมือนจะมีร้าน Wiggle Wiggle มาเปิดอ่ะทุกคน นี่ Wiggle Wiggle เห็นไหมไกลๆอ่ะที่รถตรงนู้นอ่ะฝั่งนู้น ซอย2นะคะ วันนี้เดินเล่นสยามก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด ติดตามด้วยนะคะ ถ้า 1,000 Subscribe เราจะไปต่างประเทศกันนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน